นะคะชุดนอนขนนุ่มป้ายแพนด้า เอ็ม แอล ดับเบิลยูสิบสอง
ไป ไป
นะคะไม่มีของเลยแม่
แค่เดี๋ยวเดียว
<laughs> จริง ใช่ เค ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู ยี่สิบสอง จ้า โค้ดวู
ขออนุญาตบัตร
โค้ดวูเหมือนกันค่ะตัวนี้ นะคะอยากอยากรู้รายการไหนว่าคือตอนนี้วิยังยังดูรายการไม่ได้ว่า Yellow อะไรเข้ามาบ้าง น่าจะอัปเดตพร้อมกันทางหน้าไลฟ์นะคะ ป้าย Yellow เนาะนะคะจะได้เช็คสินค้าไปด้วยเพราะงานป้ายใหม่คือเราต้องเช็คความเสถียรของตัวงานด้วยนะคะ หลายๆอย่างนะลูกค้าป้าย Yellow ป้ายใหม่ <laughs> มาแล้วว่าตื่นเต้นจังเลย ตัวพี่เองก็อยากเห็นงานเหมือนกันว่าจะเป็นประมาณไหน เพราะว่าไปบีบหนักอยู่ ของ Yellow ไปบีบหนักอยู่ไปคุยนานอะนะคะของ Yellow ก็คือค่อนข้างคาดหวังเยอะนิดนึงนะคะของ Yellow นี่คาดหวังเยอะมากๆเลย แล้วก็ Yellow แล้วก็จะมี Blue เนาะ Yellow แล้วก็ Blue แล้วก็ วาย ซี นะคะ แล้วก็ เค ดับเบิลยู อี น่าจะเร็วๆนี้แหละอุ้ยรัวเลย ปลายเดือนลูกค้าจำไว้นะ ตู้จะมาโหลดช่วงช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ นี่แหละเยอะนะคะถ้าใครแบบจำไม่แม่นก็จำไว้แค่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบตู้จะมาโหลดเยอะแค่นั้นเองนะคะ
เอาไว้ผม ว้าว
ว้าว อันนี้เป็น ดับเบิลยู ยี่สิบสอง ใช่ไหม หรือว่าอะไร
ยี่สิบสอง
ดับเบิลยู ยี่สิบสอง แจ็คเก็ตวูหญิง แจ็คเก็ตวูหญิงจ้ะ มาเลย นี่ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจะได้เห็นความต่างของตัวแพนด้าลูกแรกที่วิเปิดนะ เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า กับตัวนี้ของญี่ปุ่น
อันนี้จัดโปรอยู่สามพันเก้า
เคดับเบิลยูอีดับเบิลยูสอง
สามพันเก้า
อ๋อ เห็นอัปเดตสต็อกมีค่ะ เลยถามดู คือจะบอกว่าสต็อกก็ไม่ได้เอาออก เพราะว่าน้องอะเป็นลูกเดียวลูกสุดท้ายแล้วของอะน่าจะไม่ได้ปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับสต็อกอะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของจริงไม่มีนะตัวนั้นอะ
วินเทจ เกษตรมา
ของจริงไม่มีนานแล้ว น่าจะลืมลบออกค่ะ ตัว เอ็ม แอล ดับเบิลยู สิบสอง นี่อ่ะ มา ตัวนี้ เค ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู ยี่สิบสอง นะคะ
ดับเบิล ยี่สิบสองจ้า
ดับเบิลยู ยี่สิบสอง แจ็คเก็ตวูหญิงของญี่ปุ่นนะคะ น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะ
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
แปดสิบโล
ตัวนี้ แปดสิบ กิโลของป้าย เค ดับเบิลยู อี ค่ะแม่ แม่จะเห็นความต่างเลยว่างานญี่ปุ่นกับงานจีนนะคะ ขนาดดีไซน์ดีไซน์เนื้อผ้าการออกแบบ cutting ยังต่างกันเลย ลายต่างกันด้วยสีก็ต่างกัน
ไม่มีใคร
นะขึ้นอยู่ว่าใครชอบอะไรประมาณแบบไหนเนาะบางคนก็เป็นสายน้องญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเคยชินในงานของญี่ปุ่นใช่ไหมลูกค้านะคะก็เล่นได้ญี่ปุ่นได้จีนได้ จีนก็จะเน้นสีชมพูพาสเทลสีหวานหวานสไตล์ earth tone อย่างนั้นไปนะคะไม่ได้อาจจะไม่ได้หนาเท่าตัวตัวนี้ เค ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู ยี่สิบสอง เนาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูโชว์โชว์ detail ให้ดูนะ
อืม
นี่เขาก็จะเป็นสไตล์แบบมีแบบว่า
เนาะ
varsity bomber บังซิปหน้ากระดุมหน้าอะไรอย่างเงี้ย รวมแบบรวมทรงไปเลยนะคะ ราคาโปร สามพันเก้าร้อย นะจ๊ะตัวนี้ ราคาโปรโมชั่น สามพันเก้าร้อย จ้ะแม่ นี่ขนนุ่มขนฟูใดๆนะ บางตัวก็แบบมีแบบขนแกะไปด้วยนะว่าไปลูกค้า แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนจะมีความหนาตรงที่เขาเป็นวูแล้วเขาก็บุ อีกชั้นหนึ่งอะแม่ แต่ข้างในเขาเป็นผ้าล่มนะ บางทีก็เป็นข้างนอกอะผ้าวูก็จริง แต่ว่า ก็จะมีบุพวกผ้าไมโคร ใยไมโครด้านในอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแม่ อ๋อ หมวก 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 อ๋อ ที่วิพูดใช่ไหมคะ อ๋อ ตอนแรกตั้งราคาผิด <laughs> พี่แจ้งก่อน ตอนแรกอะตั้งราคาผิดนะ เอ่อ ตอนแรกมันใส่ราคาไป เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าราคาตอนนี้เหลือ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะพี่ พี่ปานิชา เหลือ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ จริง วิบอก วิจะบอกว่าวิจะซื้อไปแล้วนะลูกหนึ่ง
เยอะ
แอดมินซื้อไปใส่เอง พี่เชื่อไหมหนูซื้อไปใส่เองนะนี่ <laughs> เอาไม่เชื่อได้ไงล่ะ
หืมไม่ได้ยินอีก
เธอก็เห็นฉันซื้อ
ถ้ามันไม่ได้ยินก็ได้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้ฉันจะมาขายให้เธอ โอเคไหม
ไม่ใช่
<laughs> แล้วแต่ <laughs> แอดมินก็ซื้อไปใส่เอง ปีหนึ่งอะเปลี่ยนไปเลย กี่ใบ
เปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนทุกวันเลย
เฮ้ยปีพอ
<laughs> ปีเลยเหรอ <laughs> สองพันหนึ่งร้อยจ้า ซี ไอ เป็นตัวเชอรี่ โอ ที หนึ่ง เชอรี่ โอ ที หนึ่งนะแม่ตัวนั้นน่ะ F ได้นะ ยังมีอยู่ จะจะหมดแล้วล่ะ อันนี้ของ Banana Republic จ้ะ Banana Republic
อะไรนะ Republic
ไซส์ M ไซส์
มันมีเยอะนะแต่ไม่ได้แบบมองเลยอ่ะ
M เออ นี่ก็ไม่ได้มองเหมือนกัน มัวแต่โชว์ทรง
ชิง ชาชาชาลา
มัวแต่โชว์ทร่ง
ไม่แม
<laughs> สวยนะ เขาสวยในแบบฉบับของญี่ปุ่น เพราะว่าของญี่ปุ่นวิพูดเลยว่างาน cutting detail การเก็บรายละเอียดงาน การตัดเย็บของญี่ปุ่นจะค่อนข้างเนี้ยบนิดนึง
เออหนาด้วย
มีความหนามากกว่าตัว เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ลูกแรกที่เปิดนะ
เอ๊ะ
ราคาเขาเลยต่างกัน เพราะว่าอันนี้งาน แปดสิบ กิโลแม่
แต่
ไม่ใช่วูคันนะคะอันนี้มีซับในนะคะ
กระดุมไม่ได้เชือก
ตัวนี้ นี่ หญิงนะอ่า ตัวนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ ก็คือจะ อาจจะไม่ได้ติดไซส์ oversize ไปเยอะเท่าไหร่นะคะ ติดไซส์แบบประมาณ เอ็ม แอล ไม่เกินนี้นะคะ ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ มารับมารับสินค้าวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ในเพจหมดแล้วดูดิ
พี่ปณิชา รับพรุ่งนี้ไหมจ๊ะ หรือว่า มาทัน หรือว่ามารับเองหรือยังไง
เพจ
<laughs> หรือว่าส่งคะ ส่งไหมคะแม่ เฮ้ย กี่โมงแล้วอะ เอาหมวกมารีวิวไหม
หมวกรีวิว
เอา
ให้ลูกค้าเห็นใช่
สนุกออก ได้ลูกค้าจะได้เห็นไง
หมวกมันน่ารีวิวเหลือเกิน
เบิกมา
เอามาเลย
<laughs> เอามันเลย หมันไส้
ให้ลูกค้าดูหมวก
ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่รอเอฟรีวิวก็ได้เดี๋ยววีเอารีวิวมาให้ พี่ปอยคะรบกวนเบิกเชอรี่โอทีหนึ่งจ้ะ รีวิวหนึ่ง
รีวิวหนึ่ง
รีวิวหนึ่งเดี๋ยววิเอามา
แค่ลืมเขียนใส่ใบเพิ่มนะ
เปิดรีวิวให้ อ่ะมาค่ะใครอยากได้ลูกนี้รหัสอะไรคะน้องแพร หอหีบ
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
หอหีบหนึ่งสองนะคะ รีวิวผ้าวูหญิงนะคะ ของญี่ปุ่นนะแม่ ตัวนี้งานญี่ปุ่นค่ะ detail เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ไม่ใช่วูคันนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเน้นไปทางวูที่มีความหนาเลย ใส่ลุยหิมะได้ ใส่อากาศหนาวจะจัดได้เลยนะคะ แต่ว่าตัววู เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ก็คือนางจะเน้นไปทางแฟชั่นมากกว่า จะมีความบางกว่ามากๆเลย ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอามาให้
แต่เดี๋ยวโชว์บลาว
ได้เลย อุ้ยลายชิโนริอะแก ขอโชว์อีกสักหนึ่งตัว เดี๋ยวโชว์บนราวต่อได้เลยจ้า อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ลายชิโนรินะคะ สวยมาก อยากได้ลูกใหม่พิมพ์มาได้เลยนะ หนูส่งให้ฟรีทุกลูกจ้า ลูกรีวิวจ้า รีวิววิส่งให้ฟรีนะ ลูกรีวิวจ้า ลูกใหม่หอยหีบหนึ่งหนึ่ง ลูกรีวิวหอยหีบสองสอง โอเค
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง โอ๊ยจำสลับ หอยหีบหนึ่งสองลูกรีวิวนะคะ ส่งฟรีจ้า ไม่เอฟไม่เป็นไรค่ะ มาดูย้อนหลังก็ถูกใจ